โอเคนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆ เล็กๆน้อยๆฝากไว้กับทุกคนนะคะ ทุกคนเคยเห็นสองคลิปที่เราเล่นกับเพื่อนใช่ไหม ใช่เพื่อนคนนั้นนั่นแหละ วันนี้นะคะจะไม่มีคลิปเหล่านั้นมีอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าความจริงนะเราย้ายบ้านค่ะ ย้ายบ้านมาตั้งนานแล้วด้วย แต่เพิ่งมาบอกนะคะ ซึ่งจะไม่มีการเล่นกับเพื่อนอีกต่อไปแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ขอเสียใจด้วยสำหรับใครที่ชอบให้เรานะคะ เล่นสองคน เล่นโม้เล่นมุกอะไรของเราเนี่ยแหละ ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆที่บอกกับทุกคน ว่าเราจะไม่ได้เห็นเสียงของเพื่อนตัวนั้นอีกต่อไปแล้วนะคะ ขอให้ช่องของเรานะคะ มีผู้ติดตามเยอะๆนะ ถือว่าการที่ได้ติด ถือว่าทุกคนที่ติดตามมาก็ขอบคุณขอบคุณพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ติดตามช่องเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ ที่แอนิเมชันยังไม่ดูค่อยดีมาก ขอบคุณค่ะ